สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คน เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องคะหลังเลขออก เลขออกแล้วเจ็ดเจ็ดเก้ากับสองสามพะนะ เอา อาการเป็นจังใดผู้ใดได้เป่าน้ำแน่เนาะเนาะ หลายเซียนหลายอาจารย์เขาเด้อค่ะเดินดีผู้ใดได้เบิ่งแน่ค่ะคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เจ็ดเก้าตรงๆเลยเลขเพิ่นมักหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าแต่เลขตัวที่เพิ่นฝันแดงจึงครึ่งบ่ออกพี่น้องจ้า เอาอันนั้นก็ดวงเพิ่นเนาะ เพิ่นเฝ้ามาหาสาบนาจ้าว่าถืกบ่ โอ้ยก็บ่มาแล้วสันดอกจ้า เพิ่นเลยว่าบ่เป็นหยังสู่ไม่ผู้ใดมีโชคมีหมานก็ดีใจนำผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็สู้ไม่ ค่ะก็ย้ำคือเก่าเด้อค่ะเป็นแค่แนวทาง ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์แน่จ้า เด่นอมตะเพิ่นเข่าทั้งสามตัวเลยค่ะสองสามเจ็ด พี่น้องสองสามสามสองกอดคอกันมาหลังพี่น้องจ้า เลขเพิ่นแตกสนั่นหวั่นไหวเด้อพี่น้องทั้งเลขวิ่งค่ะวิ่งสามกับวิ่งเจ็ดแตกทั้งบนทั้งหลังเลยจ้ะ เพิ่นได้ปล่อยมาต่องวดเลยพี่น้องเพิ่นจับคู่ผาดเพิ่นจับให้สามสี่สี่สามผัดออกสองสาม เอาบ่เป็นหยังจ้าแต่ว่าถือว่าเลขเด่นอมตะเพิ่นเดินดีสองงวดติดเดี๋ยวสาวนาจะจับสถิติเพิ่น สำหรับผู้ใดมักเลขเพิ่นสามารถหยิบยกไปประกบกับอาจารย์เด็ดๆดีๆดังๆได้เลยเด้อค่ะถือว่าเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์สุดยอดจ้า กามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า ถึกปิดกันพี่น้องผู้ลังคนกะว่าบ่เห็นสาบนาลงคลิปทุกมือเด้อค่ะ กะตามนั้น เลขออกปุ๊บเพิ่นโทรมาหาสาวนาปั๊บเลยค่ะเอาตัวเลขไปแบ่งปันโดยด่วนเพิ่นว่าปล่อยต่องวดเลยว่าสั่นว่าเอาค่ะเพิ่นแน่อีหลีจ้ะศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ปล่อยต่องวดเลยค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็คือวันที่สิบเจ็ดมกรา กะหลังเลขออกหาโมงแลงพี่น้องปล่อยต่องวดเลยเซฟหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์เพิ่นบ่ขอหยังหลายพี่น้องจ๋าขอแค่ ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลผู้ใดมีโชคมีหมาน กรวดน้ำอุทิศบุญถึงนายวีระปุยะโทอาจารย์เนี่ยเพิ่นขอแค่นั้นสินน้ำใจหยังเพิ่นบ่เอาจักอย่างค่ะเพิ่นอยากได้ส่วนบุญให้อาจารย์เนี่ย เพราะว่าสูตรนี้เพิ่นได้มานำอาจารย์เนี่ย ค่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเองซื้อเองเด้อคนนี้เพิ่นมักเลขเพิ่นนำมาแบ่งปันแล้วเพิ่นก็บ่แบ่งปันไผเพราะอาจารย์เนี่ยฝากฝังไว้ว่าเฮ็ดให้สาวบ้านนาเอามาแบ่งพี่แบ่งน้อง เอฟ ซี แฟนช่องค่ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะว่าย้อนหลังงวดตั้งแต่วันที่สองมกราแล้วก็งวดวันที่สิบเจ็ดมกราแล้วก็ไปต่อในงวดวันที่หนึ่งกุมภาเลยค่ะไปค่ะไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้าเดี๋ยวสาวบ้านนาจะย้อนให้เบิ่งก่อนค่ะเนาะค่ะอันนี้เป็นงวดวันที่สองเด้อค่ะสองมกรางวดเก้าพูนที่ออกสองศูนย์เก้ากับหาหนึ่งหลักร้อยเพิ่นเออไปที่หลักร้อยเด่นอมตะเพิ่นเด้ค่ะเด่นอมตะจับตาที่เด่นอมตะเข้าหลักร้อยแต่งวดเพิ่นเพิ่นจับให้สามสองเนาะเสียดายหลายพี่น้องค่ะจ้ะกะบ่เป็นหยังค่ะก็ถือว่าเด่นอมตะเพิ่นเดินดีงวดแรกอันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดมกรางวดนี้พี่น้องจ๋าเบิ่งแตกสนั่นหวั่นไหวพี่น้องแต่ว่าสองสามนี่กอดคอกันมาพี่น้องจ๋ากอดคอกันมาที่ล่างออกสองสามตรงๆเพิ่นให้วิ่งสามกับเจ็ดแตกสนั่นหวั่นไหวเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดไปบนสามมาล่างถือว่าเด่นอมตะเพิ่นมาเบิดคู่โตเลยพี่น้องทั้งสองทั้งสามทั้งเจ็ดถือว่าสุดยอดพี่น้องจ๋าเพิ่นเพิ่นจับให้สามสี่สี่สามออกสักออกสองสามเสียดายคักจ้ะเอาบ่เป็นหยังสู้ต่อเลือดนักสู้งวดนี้เพิ่นก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะโทรมาให้ต่องวดเลยห้าโมงห้าโมงแลงโทรมาปุ๊บสาวนาปล่อยปล่อยต่องวดเลยว่าซั่นพอเลขออกปุ๊บเพิ่นก็เฮ็ดปั๊บเพิ่นนั่งเฮ็ดชั่วโมงนึงเด้เด้จ้ะห้าโมงกว่าๆนี่เพิ่นโทรมาหาสาวนาจ้ะก็เลยได้เอามาปล่อยต่องวดเลยให้ เอฟ ซี แฟนช่องไปลุ้นกันเนาะค่ะแคปหน้าจอไปเด้อคันมักชุดใดไปต่อจ้าในงวดวันที่สิบเออในงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดจ้ะศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์มาแล้วจ้าในงวดนี้เด้อค่ะศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์เด่นอมตะมีสี่มีห้ามีเก้าบนล่างเด้อพี่น้องมีสี่มีห้ามีเก้าเพิ่นให้วิ่งสี่กับเก้าเลยพี่น้องอุ้ยสาวนามักคักเลขติดเก้านี่มักคักอีดีพี่น้องค่ะมันสิเดินดีตลอดตัววันวันที่สองออกศูนย์เก้าเนาะวันที่สิบเจ็ดนี่ออกเจ็ดเก้างวดนี้สิออกเก้าหยังมันสิสี่เก้าเก้าสี่กอดคอกันมาอันนี้วิเคราะห์ซื้อเด้อจ้ะสำหรับเลขจับคู่เนาะค่ะเพิ่นจับให้เหมือนเดิมค่ะสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่เก้าห้าหกห้าแปดหกเก้าตัวกันคือแปดเก้าพี่แล้วมักบักแปดเก้ากันเพิ่นพี่แล้วพี่น้องงวดนี้พิเศษเพิ่นจับให้สามตัวมาพร้อมเลขสามตัวจับให้ห้าสี่เก้าเพิ่นจับให้สามตัวนี่สามนาคิดว่านี่ล่ะเด่นอมตะเพิ่นนี่เพิ่นจับให้นี่เม็ดเดียวห้าสี่เก้าสามตัวเม็ดเดียว โอ้พี่น้องคะ พิจารณาเบิ่งก็ถือว่าสุดยอดเด้อค่ะศิษย์อาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์สาวบ้านนาก็คิดว่าเพิ่นพัฒนาหลายอยู่ค่ะ เฮ็ดแตกสนั่นหวั่นไหวเลยก็ถือว่า เนาะค่ะศิษย์มีครูค่ะเพิ่นก็บ่หวังหยังเลยค่ะหวังให้ เอฟ ซี โชคหมานแล้วก็ ทำบุญกรวดน้ำให้อาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์นำระลึกถึงครูบาอาจารย์ ศิษย์มีครูพี่น้องก็ให้ระลึกถึงส่งผลบุญนั้นส่งถึงอาจารย์เนี่ยเพราะเพิ่นอ่าสิได้ผลบุญเนาะค่ะก็ถือว่าเลขบอกบุญก็แล้วกันจ้ะ เอาสิเปรียบเทียบให้เบิ่ง สถิติงวดเก่าพร้อม เดินดีสองงวดติดแล้วเด้อเด่นอมตะจ้าพุ่น แตกสนั่นหวั่นไหว ค่ะมาคลิปนี้ก็ พิจารณาเบิ่งค่ะฟ้าวไปหาตั้งแต่ต่องวดไว้สี่เก้าเก้าสี่นี่ ดังกูงวดนะแปดเก้าเก้าแปดคือกันนี่ แต่ว่าเลขติดเก้าเพิ่นมีสี่เก้าหกเก้าแปดเก้า ห้าสี่เก้า อาจบ่แน่สี่เก้าเก้าสี่นี่อาจกอดคอกันมา พิจารณาเบิ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ย้ำเด้อสาวบ้านนากะมาเป็นแค่แนวทางทั้งศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นก็บอกว่าเป็นกระบอกเสียงให้เป็นแค่แนวทางแค่นั้นสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุด เพิ่นบ่ได้ขอหยังเลยพี่น้องค่ะขอ เอฟ ซี อ่ามีสุขมีหมันเพิ่นก็ดีใจแล้ว ก็สาวบ้านนากะสิลองเรียนสูตรเพิ่นอยู่ดอก ก็แต่ตั้งสติก่อนล่ะค่ะเพราะว่ามันต้องใส่สมาธิเนาะมันก็บ่แม่นของง่าย ค่ะ เอาเดี๋ยวเสแคปหน้าจอค่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกเจ็ดเออหกแปดพี่น้องเว้าผิดหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดจ้าศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ เลขอมตะเข้าทุกงวดเดินดีทุกงวดแม่นอีดีแตกสนั่นหวั่นไหวถึงสามตัวเลยงวดบางหัน เอาคลิปนี้บ่ได้เห็นเฮงปังปังรวยๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า